นะครับ การจูนเกียร์ก็ประมาณนี้นะครับผม ไม่มีอะไรมากจูนเกียร์หนึ่งถึงเกียร์สี่แล้วก็ไล่อันบนสุดหาการออกตัวเอานะครับผม แล้วก็ top speed ก็ไปหากันเอาเอง โอเคครับผม วันนี้ก็มาพบกับผมช่อง FRAMEJIE CH กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนแต่งรถ Nissan Skyline จี ที อาร์ อาร์ สามสิบสี่ นะครับผม คันนี้ก็แรงมาก เป็นรถที่แรงมากคันหนึ่ง แนะนำเลยสำหรับมือใหม่นะครับผม น้ำหนักก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ก็จะมาแต่งเป็นเครื่อง สี่แสน กันนะครับผม อี พี นี้ซื้อไปเลยเครื่อง สี่แสน แล้วก็เทอร์โบ สองแสน
Okay.
ล้อยางก็ซื้ออันแรกกับอันที่สามนะครับ ซื้อทุกครั้งที่จะไปเล่นเกมเลย
Okay.
แล้วก็พวกนี้ก็ซื้อให้หมดเลยนะครับผม ซื้อเสร็จแล้วก็จะได้ หนึ่งหกเก้าห้า เอช พี รอบเครื่อง เจ็ดพัน เดี๋ยวเราไปดูสูตรเกียร์กันเลย สูตรเกียร์ก็ประมาณนี้นะครับผม จูน จูนใกล้เคียงเหมือนสูตรเก่ามากเลย เพราะว่ามันวิ่งได้นะครับไม่ต้องเปลี่ยน ไม่ต้องปรับเปลี่ยนอะไรมากนะครับ เราแค่ปรับเปลี่ยนวิธีการออกตัวก็พอนะครับผม แล้วก็มาดูช่วงล่างกันต่อเลย ช่วงล่างก็ประมาณนี้นะครับผม แต่งพอให้มันสวยก็พอนะครับ ตามที่เราต้องการเลย โหลดเตี้ยโหลดสูงอะไรพวกนี้ แล้วแต่เราเลย ผมก็ชอบประมาณนี้ ทรงประมาณนี้ แล้วก็มาดูถ่วงหลังกันเลย ก็ไม่ได้ถ่วงหลังนะครับ เพราะว่าไม่ได้แข่งทางยาวให้ดูนะครับผม ถ่วงหลังก็ดึงมาข้างหลังแบบนี้นะครับ มันจะทำให้รถไม่สะบัดนะครับ เวลาแข่งทางยาว แต่ว่าถ้ามันยังสะบัดอยู่ก็แปลว่าไม่มีทางแก้แล้วครับ เราต้องลดความเร็วลง มันถึงจะไม่สะบัด โอเคครับ อันนี้ผมก็ไม่ได้แต่งเองนะครับ ความสวย ผมหาซื้อลายมานะครับผมมีคนชอบบอกว่าสอนแต่งลายหน่อยผมแต่งไม่เป็นนะครับผม แล้วก็รถบัครถสเต็ปอะไรพวกนี้ผมก็ทำไม่เป็นนะครับ แต่ว่ามีขายอยู่ ลองทักมาดู เดี๋ยวเราไปแข่งกันเลยสนามที่หนึ่ง สนามเรซซิ่ง ไป เอาละครับ ก็มาดูสนามที่หนึ่งกันนะครับผม ก็ burn ยางไปก่อนเลยประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตามในคลิปเลย แล้วก็รอชิงไฟนะครับ ออกตัวป๊าดแบบนี้นะครับผม ชิงไฟคือแบบนี้นะครับ อันนี้จะขับเกียร์ดีก็ได้ หรือว่าจะใส่เกียร์เองก็ได้นะครับ วิ่งประมาณนี้นะครับ เจ็ดจุดศูนย์แปด นะครับผม แรงอยู่นะ วิ่งเจ็ด ต้นๆเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูรันที่สองกันครับ ก็จะเป็นการกดโหมด drift นะครับผม เดี๋ยวเรา burn ยางไปเหมือนเดิมเลย ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ชิงไฟครับ burn รอบออกตัวปาด แล้วก็รีบเข้าไปกดโหมด drift ได้เลยนะครับผม ถ้าออกตัวไปแล้ว ก็จะวิ่งประมาณนี้ หกจุดเก้าเจ็ด นะครับผม แรงอยู่ แรงอยู่ เดี๋ยวมาดูรันที่สามกันเลย ก็จะเป็นการกดสลับนะครับ เบิร์นยางไปเลยประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ล้อหน้าล้อหลัง หรือว่ามากกว่านั้นก็ได้นะครับ แล้วก็เข้าเส้นแล้วก็รีบเข้าไปกดสลับอย่างรวดเร็วเลยนะครับผม ตามในคลิปเลย ในคลิปก็กดเร็วมากๆ วิ่งเท่านี้ ห้าจุดหกหนึ่ง นะครับผม โอ้โห แรงมากอันนี้แรงมาก ห้าจุดหกหนึ่ง ความเร็วเข้าเส้น สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เดี๋ยวมาดูสนามที่สองกันเลย สนามในเมืองนะครับ เบิร์นยางไปเหมือนเดิมเลย ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็ชิงไฟ หาการออกตัวเอานะครับ ปาด แบบนี้นะครับผม ปาด ประมาณนี้เลย อันนี้ก็วิ่งอยู่ที่ เจ็ดจุดห้าห้า นะครับผม ออกตัวดีมากนะครับ ตานี้ ส่วนมากก็วิ่งอยู่ที่ เจ็ดจุดห้าเจ็ด นะครับ แล้วก็มาดูรันที่สองก็จะเป็นการกดโหมด drift นะครับผม เหมือนเดิมเลย burn ยางไปเลยประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปัน ปัน ปาด แบบนี้นะครับ การชิงไฟออกตัว แล้วก็รีบเข้าไปกดโหมด drift ได้เลย อันนี้ก็วิ่งอยู่ที่ เจ็ดจุดสามเก้า นะครับ ก็แรงนะครับผม วิ่งขนาดนี้ แล้วก็มาดูรันที่สาม การกดสลับนะครับ เบิร์นยางเหมือนเดิมล้อหน้าล้อหลังให้ร้อน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่ามากกว่านั้นก็ได้นะครับ แล้วก็รีบเข้าไปกดสลับได้เลย แบบนี้เลยนะครับ ตามในคลิปเลย วิ่งเท่าไหร่ ก็วิ่งอยู่ที่ หกจุดสองเจ็ด นะครับผม แรงมาก ความเร็วเข้าเส้น สามร้อยเก้าสิบห้า วิ่งเกือบ สี่ร้อย นะ สี่ร้อย เมตร แล้วก็มาดูสนามสุดท้ายกันนะครับผม อันนี้ก็ขับปกติเลย เบิร์นยางไปประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมล้อหลัง ปาด ปาด อันนี้ก็ขับเกียร์ดีชิวๆเลย ก็จะวิ่งอยู่ที่ เจ็ดจุดห้าเจ็ด นะครับ วิ่งประมาณนี้เลย ถ้าออกตัวได้ดีนะครับ แล้วก็ รันสุดท้ายท้ายสุดการกดสลับนะครับผม รันนี้แรงมากดูการขับดีๆนะ เบิร์นยางไปให้ร้อนที่สุดเลยอันนี้ ประมาณนี้แล้วก็รีบเข้าไปกดสลับได้เลยอย่างรวดเร็ว ยิ่งกดเร็วยิ่งแรงนะครับ จุ่ม ก็วิ่งประมาณนี้ครับ หกจุดศูนย์แปด นะครับผม โคตรแรงเลยนะครับอันนี้ หกจุดศูนย์แปด เพราะว่าเรากดเร็วนะครับกดสลับเร็ว แล้วก็มาดู top speed กันเลย burn ยางไปเลย burn ไปนิดหน่อย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้มันออกตัวดี รถก็สวยนะครับอันนี้ ประมาณนี้เลย ตั้งท่ารอออกตัว ไป ออกไปแล้วเราก็ขับรถให้มันตรงๆนะครับผมแล้วเราก็สามารถเข้าไปกดสลับได้เลยนะครับผม ถ้าเราขับรถตรงแล้ว โอเคครับเหมือนเดิมนะครับการจูนเกียร์ก็ประมาณนี้นะครับผมไม่มีอะไรมากจูนเกียร์หนึ่งถึงเกียร์สี่แล้วก็ไล่อันบนสุดหาการออกตัวเอานะครับผม แล้วก็ top speed ก็ไปหากันเอาเอง จูนแบบนี้เกือบทุกคันนะครับ แล้วก็ ลาย ก็หาแต่งกันเอาเองนะครับผมไม่ได้แต่งเองนะครับ รถคันนี้ก็แรงมากนะครับแนะนำเลยสำหรับมือใหม่ ตอนนี้วิ่งเท่าไหร่แล้วเนี่ย เจ็ดหกร้อยสี่สิบนะครับเห็นแวบๆ กดต่อ วิ่งเท่าไหร่วิ่งเท่าไหร่หกร้อยสี่สิบนะครับ ประมาณนี้เลย รถมันก็วิ่งได้เท่านี้นะครับคงไม่มีใครเอามาดันโลหรอก รถมันสวยมากคันนี้ผมชอบมาก โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมวิ่งก็แรงมากเลยนะครับคลิปต่อไป ไม่รู้เป็นคันไหนเดี๋ยวจะดูอีกทีนึงนะครับผม สำหรับผู้ติดตามใหม่ก็ มาดูกันได้นะครับแรงมากคลิปของผม คลิปนี้ไปละบ๊ายบาย
ใครสนใจซื้อรถหรือซื้อเงิน ทักเฟซส่วนตัวมาหาผมได้เลยนะครับ ลิงก์เฟซผมอยู่ใต้คลิปนะครับ
ขอบคุณมากครับที่ดูคลิปผมจนจบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ